สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมารีวิวนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับ ก็จะมาในเป็นโดรนนะครับ ก็จะมาในรูปแบบพร้อมกระเป๋าแบบนี้ ไม่มีกล่องแพ็กเกจนะครับ เป็นกระเป๋า แบบนี้นะครับ ก็เป็นโดรนนะครับ ยี่ห้อ ZLRC นะครับ ยี่ห้อ ZLRC นะครับ รุ่น L108 นะครับ GPS นะฮะก็เป็น 4K นะครับ ก็เดี๋ยวมาแกะกล่องแล้วก็ ทดสอบไปพร้อมกันนะครับ เป็นกระเป๋าผ้าแบบนี้นะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีพวก สายชาร์จ ไขควง ใบพัดสำรอง แล้วก็ คู่มือ แล้วก็มี QR code สำหรับไปโหลดดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็คือรองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android ทุกรุ่น นะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นตัวโดรนก็คือทรงจะคล้ายๆกับ DJI Mavic Mini นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรล ก็จะเป็นแบบชาร์จแบตเตอรี่ในตัวนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ความคุ้มนะครับ มีแบตเตอรี่ให้นะฮะ1 2แล้วก็3อยู่ที่ตัวโดรน1ก้อน นะครับ3ก้อนนะฮะแบตเตอรี่ ก็เป็นขนาดเป็นประเภท LiPo 7.4 2,200 มิลลิแอมนะฮะระยะเวลาการบินก็ก้อนหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 18-20 นาทีนะครับ3ก้อนก็คือว่าบินจุใจเลย นะฮะ ชื่อแอปพลิเคชันนะครับ ที่ต้องไป ดาวน์โหลดมานะครับ ก็คือตัวนี้ เขียนว่า H-Fun Pro นะครับ เป็น H-Fun Pro นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำการบันทึกหน้าจอของตัว แอปตัวโดรนพร้อมการบินนะครับ เป็นการถ่ายหน้าจอด้วย ผมจะลงเป็น2คลิปกับคลิปรีวิวแล้วก็คลิปตัวนี้ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูด้วยกันนะครับ ผมไม่ชอบตัดต่อนะฮะ โอเค ทีนี้มาเริ่มการบินนะครับ มือถือนะครับไปเปิด Wi-Fi นะครับ เปิด Wi-Fi ไว้นะครับกางขาโดรนออกมา ตัวโดรนนะครับเป็นระบบมอเตอร์ brushless นะครับ ซึ่งข้อดีของมันเป็นมอเตอร์ลูกปืนแล้วก็ มัน ขดลวดมันจะทนทานกว่านะครับ มันไม่มีแปรงถ่านนะครับ ระบบมีเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะครับ แล้วก็กล้องนะครับเป็น HD Camera 4K นะครับ ปรับก้มเงยได้ นะครับ รูปทรงประมาณนี้นะฮะ สวยงามนะครับ โอเค จากนั้นเราเปิดตัวโดรนนะครับ กดปุ่มตัวนี้1ครั้งเช็คสถานะแบต จากนั้นกดอีก1ครั้งแล้วก็ แช่ นะครับ จากนั้นเปิดรีโมท โดย ด้ามจับนะครับข้างขวาจะเป็นสวิตช์นะครับเปิดออกรีโมทจะติดเลยนี่นะครับ ครับเมื่อกี้ผมโยก สตาร์ทมอเตอร์นะครับ ก็ลองเช็คสถานะมอเตอร์ก็โยกอย่างนี้นะครับมันก็ติด แต่ถ้าพอเราดันขึ้นนะครับมันจะดับ นะฮะ อันนี้ก็คือรีโมทเชื่อมต่อแล้วนะครับ เราไปค้นหา Wi-Fi นะครับ M8 4K นะครับกดเชื่อมต่อ จากนั้นมาเปิดแอป H-Fun Pro ที่เราโหลดมานะครับ ไปอนุญาตให้เข้าถึงตำแหน่งนะครับ แล้วก็กดอนุญาตทั้งหมด จากนั้นมาที่ Calibrate จิ้มเข้าไป1ครั้ง จิ้ม Calibrate 1ครั้ง แล้วก็ จิ้มอีก1ครั้งก็จะให้ Calibrate step ที่1หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ จากนั้น ตั้งขึ้นแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา โอเคครับ ได้แล้วนะครับ กด Submit นะครับก็คือตกลง ก็จะบอก ดาวเทียมนะครับว่ากี่ดวงระดับแบตเตอรี่นะครับอันนี้ดาวเทียม12ดวงก็คือขึ้นบินได้แบบแม่นยำเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ขึ้นลง auto แล้วก็ลงจอด auto ได้ ในการบันทึกวิดีโอกดถ่ายภาพจิ้มที่หน้าจอได้เลยแล้วก็ ปุ่มนี้นะครับวิดีโอกับภาพนิ่ง นะครับปุ่มนี้คือซูม นะครับเราสามารถที่จะซูมได้ นะครับ อ๋อนี่นะฮะ เราสามารถที่จะซูมได้นะครับ แล้วก็ บอก ความเร็วนะครับความสูงความไกล สัญญาณ นะฮะ แล้วก็โหมดฟังก์ชัน Return to Home นะครับกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับแต่ส่วนมากใช้รีโมทดีกว่านะครับ ที่รีโมทนะครับก็มีถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกับวิดีโอคือปุ่มเดียวกันอันนี้เป็นปุ่มก้มเงยกล้องนะครับนี่นะฮะ นะครับ GPS ปุ่ม GPS นะฮะ ปุ่ม Return to Home ก็กดปุ่มนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราทดสอบกัน ก็เดี๋ยวผมจะบันทึกหน้าจอไปด้วย เดี๋ยวมาตรงนี้นะครับ เวลาลงจอดผมจะให้โดรนกลับมาลงจอดที่เดิมนะครับ ก็กดสตาร์ทมอเตอร์นะครับ แล้วก็เวลาจะ take off ขึ้นนะครับ สตาร์ทมอเตอร์แล้วเราจะให้โดรนขึ้นเรากดปุ่มนี้ นะครับ ขออนุญาตบันทึก หน้าจอ นะครับ สตาร์ท กด นะครับโดรนจะขึ้นเลย นะครับอันนี้คือล็อกความสูงเห็นไหม อันนี้จะไม่ไปไหนนะครับ ปุ่มนี้นะครับก็จะเป็นเอียงซ้ายเอียงขวา เดินหน้า ถอยหลังนะครับ แล้วก็ เพิ่มระดับความสูง ลดความสูง แล้วก็หมุนตัว โอเคนะครับ อันนี้เราอยู่กันที่พัทยานะครับ แล้วก็มาดู นะครับที่กล้อง นะชัดนะครับถ้าเรา อยากเห็นมุมมองอีกเราก็กด ก้มมุมกล้องลงอีกนะครับแบบนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไต่ระดับความสูงขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถบินไกลได้สูงสุดที่500เมตรนะครับแล้วก็ความสูงไม่เกิน100เมตรนะครับ นะฮะความสูงไม่ต้องสูงมากนะครับ50เมตร50เมตรนี่ก็ถือว่าสูงนะครับอันนี้แค่ระดับ20เมตรเองนะฮะดู เรายังเห็นได้แบบ ทั่วถึงขนาดเนี้ยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ ฟังก์ชัน return to home นะครับมาดูที่รีโมท นะครับกดปุ่มนี้ นะครับโดรนจะบินกลับมาเองนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าโดรนจะกลับเองไหม มาแล้วนะฮะเดี๋ยวผมวาง ดูที่โดรนนะครับ นะฮะ ก็ขึ้นแล้วก็ลงจอดที่เดิมนะครับคาดเคลื่อนก็ประมาณ50 เซนถึง1 เมตร นะครับ เมื่อกี้เอาขึ้นตรงนู้น นะครับก็ลงก็มาคาดเคลื่อนประมาณ50 เซนนะครับ ก็เดี๋ยว ทำการสตาร์ทขึ้นอีกนะครับ ให้ดูอาการถึงว่าโดรนนั้นบินนิ่งขนาดไหนนะ กดปุ่มเดิม นะครับ นิ่งไหมฮะ เหมือน มาวิกมินิเลยนะครับคล้ายๆกันทรงคล้ายกัน สู้ลมได้นะครับอันนี้เราบินอยู่ที่ทะเล อันนี้ก็วนเดินทางนะครับ ทดสอบอาการบินนะครับก็คือการ control เนี่ยแบบ นุ่มนวลอะนะครับแล้วก็มันนิ่งตอบสนองมือแบบ ฉับอะนะครับ แบต1ก้อนบินได้ 18-20 นาทีก็คิดดู3ก้อนจะบินได้ขนาดไหนเราไม่ต้องเสียอารมณ์ชาร์จบ่อยๆนะครับ ผมมีให้เลย นะครับราคาก็แจ้งไว้ที่คลิปวิดีโอนะครับ โอเคนะครับก็ สมควรแก่เวลานะครับก็รีวิวมาให้ชมนะครับแบบละเอียดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอาลงจอดนะครับ อันนี้ก็ลงจอดแมนนวลนะครับ นะครับใครที่สนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามตาม LINE ID แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้ได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ